เจ็บเท้านะคะ เป็นเหมือนรองช้ำที่เขาเรียกว่ารองช้ำอะค่ะ ใกล้ๆกับส้นเท้าเนี่ยมันจะเจ็บๆแล้วมันเริ่มเป็นแตกๆเหมือนเท้าเราแตกอะค่ะค่ะ อาการนี้ไม่เคยเป็นมาก่อนตั้งแต่เกิดมาเลยค่ะ มันมันเป็นมันเป็นยังไงมันถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ได้ยินไหมคะ
ครับได้ยินครับขอเชิญถามได้เลยครับ
อ๋อ จะถามเรื่องคือปกติก็ตอนที่มาเอ่อรู้จักกับ ค่ายนะคะ ครั้งแรกก็ติดตามท่านอาจารย์หมอเขียวมา ได้ความรู้กับท่านมาสักระยะ แต่พอมาเห็นเปิดค่ายก็เลยเข้าค่าย ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่สบายพอดีจะรู้สึกเหมือน ตัวร้อนอยู่บ่อยๆ แล้วก็วิงเวียนนะคะ แต่เข้าค่ายมาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่หกนี้ก็เอายาเก้าเม็ดมา มาปรับใช้กับชีวิต ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ดีขึ้นมากเลยค่ะสเบาเบากายสบายทุกอย่างดีขึ้นมากๆ แต่ว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ แต่ว่ามันมีปัญหาที่ว่าเพิ่มขึ้นมาก็คือที่ไม่เคยเป็นตั้งแต่เกิดมาก็คือ เจ็บเท้านะคะ เป็นเหมือนรองช้ำที่เขาเรียกว่ารองช้ำอะค่ะ ใกล้ๆกับส้นเท้าเนี่ยมันจะเจ็บๆแล้วมันเริ่มเป็นแตกๆเหมือนเท้าเราแตกอะค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตตอนนี้อายุห้าสิบสองปีนะคะ อาการนี้ไม่เคยเป็นมาก่อนตั้งแต่เกิดมาเลยค่ะ มันมันเป็นมันเป็นยังไงมันถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับครับผมอาการรองช้ำนี้ผมก็คนหนึ่งนะครับที่เคยเป็นนะครับ ผมก็มาหาด้วย ของแพทย์แพทย์วิถีธรรมนะครับเบื้องต้นผมจะเอาเท้ากระทุ้งกระทุ้งกับพื้นเลยครับ เท้าข้างที่เป็นแหละครับ จับกระแทกกับพื้นเลยครับกระทุ้งหลายๆที
อ๋อ
แล้วก็มากดจุดลมปราณโยคะนะครับคือเบื้องต้นนี้ผมทำอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอให้พี่ขอให้พี่ยักษ์ให้คำแนะนำต่อไปนะครับ
อือฮึ อ๋อ
ครับขอเชิญพี่ยักษ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเจริญธรรมครับกับพระอาจารย์หมอเขียวครับ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ อายักษ์เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญสองนะครับ คุณอารีเดี๋ยวขอย้อนไปคุณคุณคุณเจียกหน่อยคุณเจียกมันเหมือนกับกับกับคนในบ้านอ่ะคุณเจียกครับคุณเจียก อย่าไปเร่งผลนะไอตัวมารมันจะมาหลอกเรื่องเร่งผลนี่แหละคุณเจียกเลยหมดกำลังใจพอมาได้แค่นี้ก็เก่งมากแล้วนะครับมาคุยกับพี่น้องแบบคุยกับป้ายนางอะไรหรือคุยกับผมอะไรก็ได้นะเข้ามาในห้องนี้แหละ วันไหนที่หมดกำลังใจมาคุยกันฟังก็โอเคแล้วครับ ส่วนของคุณอารีเนี่ย คุณคุณอารีน่าจะลมปลายมาติดขัดที่ที่เท้าอะครับ วิธีแก้ก็อาจจะแช่มือแช่เท้าอาจจะกัวซาวิธีกัวซาเนี่ยก็
อ๋อ
ก็กัวซาที่รอบๆส้นเท้าจุดที่เจ็บนี่หาให้เจอนะครับเอาเอาปลาย เอาปลายของของไม้กัวซาไม่ทราบมีไม้กัวซาไหม
เอาช้อนได้ไหมคะหนูหนูเอาช้อนเวลาที่หนูทำตามหนูเอาช้อน
อ๋อไม้กัวซาแบบนี้ไม่มีเหรอใช้ช้อนเหรอ
ค่ะ
ถ้าใช้ช้อนเนี่ยน้ำหนักมันจะมันจะคมไปนิดหนึ่งไหมไม่รู้อาจจะใช้ด้ามของไม้พายมีไหม มีไม้พายไหมในครัว
หนูเอาเอาไม้สำหรับนวดเท้าได้ไหมสำหรับกดจุดนวดเท้าได้ไหมคะ
อ่าได้ได้ได้ อ่าไม้ ในม้วนเท้าก็ได้ลองกดดูรอบๆที่ขอบเท้าอะครับกดตั้งแต่ขอบเท้าไปเลยนะผมไม่รู้ว่าที่ที่จุดเจ็บเนี่ย
ค่ะ
เป็นส้นเท้าหรือกลางเท้าหรือตรงไหน
ใกล้ใกล้ใกล้ส้นเท้าค่ะเบี่ยงเบี่ยงมาทางตาตุ่มด้านในหน่อยค่ะ
อ่าถ้าถ้างั้นเราก็พอเรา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 กดที่มันเจ็บนะเรากดค้างสักสิบห้า ให้พอทนแหละแล้วทีนี้เราก็มากัวซารอบๆข้างบนเนี่ย ขึ้นมาเหนือ
ค่ะ
อยู่ใต้ตาตุ่มลงมาตั้งแต่ข้อเท้าลงมาเนี่ยกัวซาไปข้างหน้านะครับ
ค่ะ
อ่าลองกัวซาดูกัวซาไม่ไม่ลงน้ำหนักเยอะเกินเอาพอรู้สึกสบาย
ค่ะ
อ่า ลองดูลองทำดูก่อนครับ
ค่ะ โอเค เอ่อหนูขอแบ่งหนูขอแบ่งปันประสบการณ์ดีๆสักนิดนึงนะคะว่าอ่าตอนนี้อายุห้าสิบสองปีตั้งแต่ ตั้งแต่แทบจะว่าเกิดมานี่แทบจะเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงมากละค่ะพออายุสัก ห้าสิบปีสองปีที่แล้วตั้งแต่หกสามนะคะหกสามหกสี่เริ่มมีอาการวิงเวียนตัวร้อนร้อนตาปวดหัว มือเท้าแบบปวดตามข้ออะไรเยอะแยะปวดฟันอะไรก็มาตกใจอะค่ะตกใจตอนแรกตกใจก่อนเฮ้ยเป็นอะไรจากคนแข็งแรง active กลายเป็นเหนื่อยง่ายตื่นมา กว่าจะลุกขึ้นได้เหมือนหนักตัวแล้วก็เวียนศีรษะอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วพอดีโชคดีมากๆค่ะต้องกราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยที่ เอ่อ ทำมีมีค่ายแบบนี้นะคะแล้วก็พอดีโชคดีเป็นบุญมากๆเลยค่ะได้มาพออาการมาประมาณเดือนหนึ่งก็ได้เริ่มมารู้จักเข้าค่ายเลยค่ะแล้วก็เข้าค่ายมาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง จนถึงครั้งที่หกเนี่ยค่ะ ถึงไม่ได้ถึงไม่ได้ทำตามดูทุกวันแต่ว่าฟังย้อนหลังแบบเป็น เกือบจะเป็นพันๆเทปเลยค่ะได้ความรู้แล้วนำมาใช้กับชีวิต ปรากฏว่าอาการทุกอย่างที่เป็นช่วง ช่วงเริ่มตั้งแต่ เป็นมาปีสองปีที่ว่าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่สบายเนี่ยตอนนี้หายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะมีมีมายิ่งยิ่งบททบทวนทำหนึ่งร้อยหกสิบห้าข้อนะคะหนูชอบมาก ทำให้ ใช้ชีวิตมีความสุข มากๆเลยค่ะหนูอ่านอ่านแบบอ่านทุกวันเลยค่ะจบบ้างไม่จบบ้างเปิดฟังก่อนนอนเงี้ยค่ะมันมีผลต่อชีวิตของคน คนหนึ่งให้ดีขึ้นขึ้นมากๆเลยค่ะแล้ว แล้วที่หนูมีปัญหาเล็กน้อยก็แค่ตรงที่หนูปรึกษานี่แหละค่ะว่าอยู่ๆก็เจ็บเจ็บเท้ามา ทั้งที่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเป็นก็ถามคนอื่นว่าเอ๊ะทำไมหนูเจ็บฝ่าเท้าเขาบอกว่าเรียกว่ารองช้ำหนูอ๋อเหรอหนูก็เพิ่งรู้ว่าอาการแบบนี้เป็นรองช้ำแล้วหนูก็ได้ความรู้จากท่านจิตอาสา ตะกี้แล้วหนูจะเอาไปลองทำนะคะยาเก้าเม็ดนั้นหนูทำทุกข้อค่ะยกเว้นข้อที่ดีท็อกส่วนล้างลำไส้อะหนูไม่กล้าทำนะคะข้อนั้น
อ่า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 โอเคถ้างั้นได้ครับได้คำตอบแล้ว
ค่ะ
เอ่อไปทำไปทำดีท็อกเลยครับ
งั้นก็ หนูไม่กล้าทำค่ะหนูหนูไม่มีอุปกรณ์หนูไม่กล้าทำ
ก็ก็ อ่ากลัวอะไรอะครับเพราะว่าผมรู้แล้ว ทำไมมันถึงไปตันอยู่เพราะไม่กล้าทำดีท็อกนี่แหละไม่ไม่ได้กินเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับตอนนี้เลิกกินเนื้อสัตว์แล้วใช่ไหม
อืม อ่าคือหนูหนูหนูยังไม่เลิกค่ะหนูตั้งศีลแค่ลดลงจากที่เคยกินอ่ะเหลือแค่หนึ่งหนึ่งส่วนสามกินน้อยมากเลยค่ะเหลือปลาเหลือไข่ซึ่งแต่ก่อนนี่บุฟเฟ่อะไรหมูกระทะนะหนูหนูเป็นแชมป์เลยค่ะตอนนี้หนูตัดพวกนี้ออกไปจากชีวิตเลยค่ะหนูก็หันมากินปลูกปลูกพืชกินเองอะค่ะทำมาได้ตั้งแต่เข้าค่ายครั้งแรกปลูกสมุนไพรอะไรอยู่รั้วบ้านกินเองแต่ดีท็อกอะหนูไม่กล้าทำหนูทำไม่เป็นนะคะหนูดูแล้วหนูก็ไม่เข้าใจหนูไม่มีอุปกรณ์ด้วยอะค่ะแต่
อยู่ที่ไหนล่ะครับ
อืม หนูอยู่ขอนแก่นค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูสุขภาพดีขึ้นเยอะมากเลยนะคะสดใสร่าเริงออกไปวิ่ง
เออ
fun run ได้แล้วนะคะเพียงแต่ว่ารู้สึกจะเจ็บเท้าก่อนหน้านั้นเลยไม่ไปต่อเลยไม่ไปวิ่งต่อ
แล้วแล้วซ้อมวิ่งอยู่ไหมอะครับปกติอะซ้อมวิ่งอยู่ไหม
อ่ามันมี ช่วงนี้ไม่ได้ซ้อมแล้วค่ะเพราะว่า มันมันหมดโครงการใช่ไหมคะก็ไม่ได้ซ้อมก็ออกกำลังกายอยู่แถวบ้านตอนเช้าวันไหนตื่นเช้าก็โยคะตามท่านอาจารย์หมอเขียวนั่นแหละค่ะทำสำหรับหนูง่ายมากเลยค่ะเพราะหนูเป็นคนชอบออกกำลังกาย
marching เหรอครับ มา marching เหรอครับ
ใช่ค่ะง่ายมากสำหรับหนูทุกท่าคือหนูเป็นคน active อยู่แล้วค่ะหนูเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว
เดี๋ยว มา marching ตอนเช้าก็ออกใช่ไหมครับตอนเที่ยงก็ออกตอนเย็นก็ออก
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่าครับก็ บางทีพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องใช้คือ คือตัวดีท็อกเนี่ยเป็นยาที่ช่วยระบายพิษได้ดีที่สุด ตัวหนึ่งนะครับ
อืม ใช่ไหมคะ
ก็ อืมมันเป็นตัวระบายพิษได้ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยเผลอๆทำปั๊บหายปุ๊บก็เป็นไปได้ <laughs> เพราะว่า
หนูหนู หนูขอเรียนถามข้อหนึ่งได้ไหมคะหนูเป็นคนชอบเอาเท้าอ่ะออกนอกผ้าห่มอ่ะเป็นไปได้ไหมว่าหนูปล่อยให้เท้าหนูหนาวหนูเลยเจ็บเท้าเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ครับถ้าอากาศเย็นเนี่ยอ่า
อ๋อ
ก็ก็ทำไมถึงชอบเอาออกอะครับ
หนูไม่รู้หนูรู้สึกว่าเอาเท้าออกมาแล้วหนูสบายอ่ะ
ไอตอนไอตอนอากาศอากาศร้อนมันสบายแต่ตอนอากาศเย็นอ่ะมันก็จะเย็นเกินเอาหดเข้ามาทันไหมอ่ะ
มันเป็นตั้งแต่ตอนอากาศร้อนนะคะมันหมายถึงรองช้ำนี่เป็นตั้งแต่เดือน เดือนตุลาแล้วค่ะถึงตอนนี้ยังไม่หายเลย
อืม โอ้เป็นมาสองเดือนแล้วแต่ว่าผมว่าถ้า
ใช่เป็นเป็นตั้งแต่เริ่มเข้าค่ายเลยค่ะเป็นตั้งแต่เริ่มเข้าค่ายเลย
อืมอืมอืม
อย่างอื่นดีขึ้นหมดนะคะมีมีเจ็บเท้านี่แหละไม่ได้เจ็บมากจนเดินไม่ได้นะคะยังเต้นออกกำลังกายแอโรบิกได้แต่รู้สึกเลยว่ามันแตกแตก มันแตกอะค่ะ
อ๋อครับ อ่าอ่าอ่าผม ก็ก็ลองดูนะถ้าเกิดว่าทำได้ก็ทำได้ไม่ไม่เป็นไรแต่ใจนี่ไม่กลัวใช่ไหมครับเพราะว่า เพราะว่าฟังแล้วเนี่ย ฟังคนที่ชอบฟังบททบทวนธรรมเนี่ย ใจจะไม่กลัว ไม่กลัวไม่กังวลแต่แต่ตอนนี้คุณอารียังกลัวที่จะทำดีท็อกอยู่ก็ลองทดลองได้ครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะมีอย่างเดียวแต่ก่อนเนี่ยหนูกลัวกลัวแบบว่าเหมือนคนคุณหมอบอกว่าอาการหนูเหมือนจะเป็นไทรอยด์เป็นความดันอะไรหนูพอมาหนูฟังบททบทวนทำหนูไม่กลัวสักอย่างหนูเชื่ออาจารย์หมดมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าหนูยอมรับว่าหนูกลัวดีท็อกหนูเห็น ท่านจิตอาสาสาธิตกันเป็นอันเดียวที่หนูไม่ค่อยดูเลยหนูกลัว
อ่าอ่าเข้าไปดูเยอะๆครับยายาดีท็อกเนี่ยถ้าเราเราใช้สมุนไพรที่ถูกกันแล้วก็ แล้วแล้วก็เรา เราทำนะมันจะช่วย มันจะช่วยได้เยอะมากเพราะว่าร่างกายขับพิษเนี่ยตัวหลักก็คือปอดอันนี้ทำอยู่ตลอดแล้วแหละถ้าเราออกกำลังกายก็ช่วยปอดอยู่แล้วแต่ตัวลำไส้ใหญ่เนี่ย
มัน
เป็นตัวที่สองแล้วก็เป็นตัวที่ฝากพิษได้เยอะมากและมันอยู่ใกล้กับตับ
อืม
คืออวัยวะภายในทั้งหมดอ่ะมันจะรับพิษมาอยู่รวมกันที่ลำไส้ใหญ่นั่นแหละ
อ๋อ
ถ้าเราช่วยทำให้มันโล่งเนี่ยพิษก็จะไหลมาได้ได้ดีแล้วก็ร่างกายก็จะโปร่งโล่งสบายขึ้น
ได้ อืม
มันไม่ได้มีอันตรายอะไรนะครับมันมันเหมือนกับเราปกติเหมือนกับเราเราถ่ายเสร็จแล้วเราล้างก้นไหมครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs>
อ่า
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นหนูปกติเอ่อหนูกำลังจะสั่งหนังสือบททบทวนทำสามสิบเล่มเอามาแจกเพื่อนๆนะคะเพราะว่ามันมีประโยชน์กับหนูหนูอยากให้มันมีประโยชน์กับคนอื่นเดี๋ยว
มัน อ่าสาธุสาธุ
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะลองสั่งมันมีประโยชน์กับหนูมากนะคะเดี๋ยวหนูจะลองสั่งไอ้ตัวดีท็อกมามาลองทำด้วยนะคะ
ชุดดีท็อก อ่า แล้วถามนิดนึงครับปกติใช้น้ำสมุนไพรใช้น้ำสมุนไพรในตัวเป็นไหมครับ
เป็นค่ะใช้ใช้ใช้ได้ใช้ได้ดีมากๆเลยค่ะดีดีดีจริงๆค่ะ
อ่าถ้าใช้น้ำสมุนไพรในตัวเป็นก็นั่นแหละน้ำดีท็อกไม่ต้องปรุงแล้วเรามีอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ใช้ไปเลยครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่คุยเรื่องกัวซาเนี่ย
ค่ะ
จริงๆขึ้นมาจนถึงข้างข้างบนนะครับที่เอ็นตรง เอ็นร้อยหวายเนี่ยเราเราขูดไล่ลงไปจนถึงต้นเท้าได้นะครับ ตั้งแต่กลางน่องเนี่ยเราขูดไล่ลงไปได้เลย
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะทำเลย
อืม
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมเจริญธรรมครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณอายักษ์นะคะ คุณอารีได้รับคำตอบเพียงพอหรือยังคะ เพราะว่าตอนนี้มีพี่น้องจิตอาสาเราจะตอบอยู่อีกประมาณสามท่านนะคะ ขออนุญาตถามคุณอารี
ได้เลยค่ะ
ถ้างั้นขออนุญาตของเอ่อคุณอาโสภะใช่ไหมคะ หนูเรียกชื่อถูกไหมคะ นะคะ เพราะว่าเราเวลาเรา เหลือยังไม่เหลือไม่มากนะคะ ก็เชิญตอบคำถามแบบกระชับนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
กล่าวคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่ง เจริญธรรมคุณอารีค่ะ ก็สั้นๆค่ะ คือรองช้ำตัวเองก็เคยเป็นค่ะ เป็นหลายปีด้วย แล้วก็เสียตังค์ไปเยอะกับการเปลี่ยนรองเท้าสุขภาพนะคะ แต่สุดท้ายก็แต่สุดท้ายก็มาหายด้วยยาเก้าเม็ด
อืม
และที่เพิ่งมารู้ว่าหายได้เร็วก็คือ ดีท็อกนี่แหละค่ะ <laughs> ตอน
<laughs>
แรกก็ให้ตายก็ไม่ทำค่ะ ยังไงก็ อยากถามนิดนึงว่ากลัวอะไรคะในดีท็อกกลัวเจ็บ กลัวถ่ายเองไม่ได้หรือกลัวอะไรคะ ขอคำตอบหนึ่งคำตอบค่ะ
กลัว ทำไม่แน่ใจว่าตัวเองจะทำได้อะค่ะเป็นการไม่แน่ใจมากกว่าแต่ถ้าสมมติว่า แบบได้มีโอกาสได้ train train กับมือนี่น่าจะทำได้เพราะว่าเป็นคนที่อะไรที่ไม่ได้ทำกับมือนี่จะเป็นจะกลัวนะคะ
ค่ะถูกต้องค่ะที่กลัวนี้ค่ะรู้แล้วค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวฟังจากน้องเขานะคะ คือคือมาพร้อมด้วยชุดดีท็อกเลย
ค่ะ
แล้วก็พร้อมด้วยวิธีทำเลยค่ะ
น่ารักมาก
อยากจะอยากจะบอกว่าถ้าทำถ้าทำเม็ดนี้ได้นะคะ อย่างอื่นนี่สดใสตามขึ้นมาอีกเยอะเลย
ค่ะ
ค่ะ ขอประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอแชร์กล้องหน่อย
ขอบพระคุณค่ะ ถ้างั้นขอส่งต่อให้พี่จิ๋วเลยนะคะ ถือขวดถือเห็นถือถังกะละมังน้ำมาด้วย
ค่ะ
เชิญค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็คือขอโอกาสอีกครั้งนะคะ เนื่องจากอยู่ที่สวนป่านาบุญสามเนี่ย อยู่ประจำร้านค้ากองบุญ ตอนเนี้ยถึงมีโควิดเนี่ย นี่จะจำหน่ายดีที่สุด แต่จริงๆอ่ะทำใช้อุปกรณ์ที่บ้านได้ แต่มาให้กำลังใจว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สมัยก่อนจิ๋วเต้นรำประจำ รองช้ำนี่ประจำ แล้วก็ไอ้ชอบเอาขาออกนอกผ้าห่มประจำ สิ่งที่ช่วยได้ ใช้ถุงเท้าเลยค่ะน้อง เพราะว่ากลางคืนน่ะ
อืม
ยิ่งเข้าหน้าหนาวอ่ะ มันร้อนเย็นพันกันอยู่แล้ว แต่ข้างในอ่ะมันร้อนมาก แล้วก็ เนี่ยตอนนี้ลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นรองช้ำ จากอันนี้เลยค่ะ ง่ายนิดเดียว พูดหนึ่งนาทีเดียวจบได้เลยนะคะ ขวดมีสายประกอบเข้าไปนะคะ จากนั้นตรงนี้ค่ะ เนี่ยเป็นตัวล็อก เห็นไหมคะ จะมีแบบวาล์วเปิดปิด ถ้าเราหมุนไปด้านแคบ มันก็คือกักน้ำ ก็คือวิธีทำง่ายๆ ใส่น้ำ แล้วก็เอาเต็มขวดไว้ก่อนแหละ
ค่ะ
แล้วนั่งที่ชักโครกนะ ก็คือท่าที่สบายที่สุดเลย มือใหม่หัดขับ พอถ้าเกิดมันจะออกเราก็ให้ออกนะ คราวนี้ตรงปลายสายเนี่ยยังเป็นอากาศอยู่ แล้วก็ไล่น้ำนิดนึง อันนี้ไปถึงไม่เป็นสุญญากาศแล้ว ยังไงเสร็จแล้วก็หล่อลื่น ไม่ต้องกลัว อุจจาระเนี่ยมันใหญ่กว่าเส้นรอบวงของสายนี้ต้องเยอะนะ หล่อลื่นที่ปลายสายจะด้วยน้ำมันมะพร้าวที่บ้านหรืออะไร
อืม
แต่ถ้ามีน้ำมันสาบเสือมันจะช่วยเรื่องของการที่เป็นริดสีดวงได้ด้วยนะ เออ มันจะแก้บวมแก้อักเสบ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยสอดเข้าไปแค่เนี่ย แค่นิ้วมือข้อนิ้วมือเดียวเองอย่างเงี้ยนะ เออ แค่หนึ่งนิ้ว เสร็จแล้วปล่อยน้ำ เพราะนั้นเขาไหลเข้าไปเนี่ย เอาแขวนไว้ตรงฝักบัวเลยนะ เขาจะได้พอดีเลยปลายขวดจนถึงที่รูทวารน่ะสองศอก ฉะนั้นจากนั้นน่ะปล่อยน้ำเข้าไป โอ้โห สมมุติสมมุติครึ่ง ครึ่งขวด รู้สึกปวดถ่าย เอากักน้ำดึงออก ปล่อยถ่ายอุจจาระเป็นผลพลอยได้จริงๆ เอาความร้อนสารพิษที่เราเก็บเท่าอายุเราเลยนะ เนี่ยทำแล้วจะติดใจพี่อ่ะอยู่ที่นี่
<chuckles>
ที่เอ่อจิตอาสาประจำทำเช้าเย็นนะ นี่พี่เพิ่งเดินทางมาจากสวนเก้า มาถึงพี่ไม่ทำอะไรสิ่งอื่นใด เข้าห้องน้ำ เอา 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 เอาความร้อนออก สบายตัวเลย เพราะเราไปเอาความร้อนมาทั้งวัน
อืม
เห็นไหมว่าขนาดอย่างเงี้ยจิตอาสายังต้องเพ่งเพียรเอาความร้อนออกไป แล้วเราก็จะใจสบาย
อืม
จริงๆ ตอน ตอน ทำตอนเย็นหลับสบาย ทำตอนเช้าเราไม่ต้องแบกอุจจาระทั้งวัน แล้วก็จิตใจผ่องใสรับรองสบายมาก ลองช้ำลืมไปเลยว่าเคยเป็นนะ
ค่ะ
ลองดูค่ะ อันนี้สั้นๆประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
เผื่อป้ายานางจะเพิ่มเติม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
ค่ะค่ะให้กำลังใจแล้วนะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดจ้ะ ค่ะ
<chuckles>
เจริญธรรมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่จิ๋วนะคะ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวต่อไปท่านสุดท้ายที่จะตอบให้คุณอารีนะคะ ก็คือป้ายานางก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ขอเชิญป้ายานางค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจริญธรรมค่ะ เอ่อน้องเอ่อน้ำหนักเท่าไหร่คะโทษทีที่ถาม
อืมหนักห้าสิบแปดค่ะห้าสิบแปด
จะไม่ตอบก็ได้นะ โอเค จ้ะเอ่อสิ่งหมายถึงการออกกำลังกายที่ชอบที่สุดคืออะไรคะ
อ่าเอาจริงๆก็คือหนูชอบวิ่งอะค่ะแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะด้วยสถานการณ์โควิดเนาะมันก็ไม่ได้วิ่งมาเกือบสองปีแล้วล่ะค่ะ
จ้ะโอเค ทีนี้ป้านางจะบอกให้ว่าบางครั้งนะใช้คำว่าบางครั้งแล้วกันการออกกำลังกายที่ผิด กับ ร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดโรคได้ภายหลังเช่นลักษณะของการวิ่ง นะคะแล้วเราใช้มันซ้ำๆแล้วน้ำหนักของเราที่มันมีพอสมควรในการที่กดทับเท้าเนี่ยอยู่สม่ำเสมอนะคะมันก็จะทำให้เกิดอาการรองช้ำแต่ถ้าหนูสงสัยว่าเอ๊ะทำไมก่อนสมัยก่อนทำไมไม่เกิด ทำไมเดี๋ยวนี้มาเกิดนะคะ มันอาจจะเป็นปฏิกิริยาบางอย่างที่บอกคือทุกอย่างเนี่ยเวลาจะทำอะไรมันจะไม่เกิดผลทันที มันจะเป็นการสะสม นะคะสมัยก่อนตอนที่หนูหนูหนูวิ่งอยู่บ่อยๆแล้วมันยังไม่เกิดอาการรองช้ำเป็นเพราะว่าหนูทำมันสม่ำเสมอมันมันก็ยังไม่แสดงผลคือมันอาจจะเจ็บหรือมันอาจจะกำลังอยากจะออกแต่มันหนูไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาออกมันก็ยังดีอยู่ไง แต่พอหนูหยุดปั๊บ เซลล์มันก็เริ่มเรียกร้องปฏิกิริยาของเขาก็คือสิ่งที่หนูทำเนี่ยเขาอาจจะเจ็บเขาอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้น หนูอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายใหม่นะคะเนื่องจากน้ำหนัก
ค่ะ
มันเป็นการกดทับเท้าอยู่ตลอดเวลาวิธีแก้เอาเอาเป็นว่าเมื่อมันผ่านไปแล้วเราก็ต้องมาหาวิธีแก้เนาะก็คือหนึ่งก็คืออย่าไปออกกำลังกายแบบใช้ทิ้งน้ำหนักเยอะเกินไปแบบนั้นแล้ว
ค่ะ
คือ marching ของเราเนี่ยเราไม่ได้ทิ้งน้ำหนักขนาดนั้นวิ่งกับเดินน้ำหนักจะผิดกันนะคะ วิ่งมันจะไปอยู่ที่ส้นเท้านะคะแต่ว่าการเดินอยู่กับที่นะคะมันจะเต็มเท้า เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันจะไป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 ทิ้งที่ปลายเท้าที่ส้นเท้ามากไป นะคะวิธีแก้ก็คือเอาหนูหนูหนูทดลองเอาฉี่หนูถ้าหนูยังยังไม่อยากจะทำดีท็อกเอาฉี่ที่จะสะสมทำดีท็อกเอามาแช่แช่เท้า ก็แค่นั้นนะคะมันแช่บ่อยๆนะคะก็ไปที่ที่มันไม่ไม่ต้องเอ่อรบกวนกลิ่นให้คนอื่นมากเกินไปถ้าหนูอยากจะให้กลิ่นมันน้อยๆคือหนูต้องอยู่ที่ว่าหนูอย่าทานเนื้อสัตว์ หนูไม่ทานเนื้อสัตว์ อ่าพยายามหลีกเลี่ยงเลยอะไรที่เป็นเนื้อสัตว์ทั้งหมดเนี่ยพยายามลดไว้ให้เหลือศูนย์เลยพอเหลือศูนย์เมื่อไหร่นะ ฉี่หนูก็จะไม่เหม็นนะคะพอไม่เหม็นหนูก็เอาไปเออหนูก็อาจจะแช่นั่งนั่งคุยกับกับพี่น้องแล้วก็แช่แช่เท้าที่เออหมายถึงว่าแช่เท้ากับฉี่ได้สบายแต่ว่าถ้าหนูยังไม่ลดหมดเนี่ยมันก็อาจจะมีกลิ่นนะอาจจะต้องอาจจะต้องไม่ใช่ว่าห่างๆหน่อยคือเราไม่ต้องกลัวหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นยาชนิดหนึ่งนะคะโอเคค่ะแล้วถ้าทำดีถ้าทำดีท็อกได้แบบพี่เลี้ยงอ่าโอเคค่ะต้องต้องใจเย็นๆ
หนูหนู แช่ แช่อยู่ค่ะ หนูหนูหนู เอา หนูเอาฉี่แช่เท้าเหมือนกันแต่ว่าหนูแช่แค่สองสามครั้งพอพอมันไม่หายหนูก็เลยเอ๊ะ
ดี เออต้องเยอะกว่านั้น
หรือว่ามันไม่ถูกวิธี
ใจร้อนไม่ได้ <laughs> ใจร้อนไม่ได้
แต่แต่ว่า
หนู
พอพอเราเข้าค่ายแล้วเรากินอาหารแบบ แบบสะอาดมากๆหนูเพิ่งเข้าใจที่อาท่านอาจารย์หมอเขียวบอกว่าฉี่หอมเหมือนชานะ
ใช่โอเคดีแล้วดีแล้วดีแล้วถ้างั้นเอามาเอามาแช่แช่บ่อยๆ
หนู หนูไม่เคยคิด ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าคำนี้จะเป็นจริงโอ้มีด้วยเหรอตอนแรกที่หนูยังไม่เคย
แช่บ่อยๆจริงค่ะ <laughs> ดื่มได้ด้วยนะลูกดื่มได้ด้วยจริงๆถ้าหนูยังค่ะโอเคดีแล้วค่ะดีโอเคค่ะถ้างั้นก็แช่ต่อไปเพราะว่าหนูวิ่งมาเยอะหนูใช้เขามาเยอะตอนนี้เขาเริ่มออกมาแล้วยิ่งกินอาหารดีมันก็ยิ่งขับออกมาอีกลูก
ดื่มดื่มค่ะ ดื่ม
นะคะมันจะ
ค่ะ
มันจะปวดขึ้นเรื่อยๆแกหนูก็ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าหนูหยุดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะจากความปวดเนี่ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเซลล์มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไอ้เซลล์ที่เสียๆเนาะที่ออกมามันจะค่อยๆเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นแต่ต้องใช้เวลาใจเย็นๆนะอย่าใจร้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลองไปพยายามเรียนทำดีท็อกด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณพี่อารีได้คำตอบครบเรียบร้อยนะคะ ก็เหลือทดลองทำนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็อยากจะบอกว่ากรณีของพี่อารีนะคะ เป็นตั้งเป็นตั้งหลายอย่างเนาะเหลืออีกแค่อย่างเดียวเอง เป็นตั้งหลายอย่างเหลืออีกแค่อย่างเดียวเองเล็กๆน้อยๆตอนนี้คือเราจะต้องไม่ใจร้อนค่ะ ไม่ใจร้อนแล้วก็ค่อยๆทำนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามนะคะ พี่น้องเราถ้ามีปัญหาก็มีโอกาสเข้ามาเล่าให้เราฟัง มาปรึกษามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ จิตใจไร้กังวลนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็คือพอเราได้เรียนรู้แล้วก็คือการลองลงมือทำแล้วก็ทบทวนซ้ำบ่อยๆว่าจิตอาสาเนี่ยบอกอะไรเราไปบ้าง ถ้าเราลืมแล้วก็มาถามได้ แต่ว่าถ้าเราจำได้เราก็ต้องทบทวน เพราะว่าบางครั้งในในหลาย ๆ อาการหลาย ๆ โรคเนี่ยก็คือเป็นสิ่งเดิมอะค่ะที่เราเคยผ่านไปได้ แต่มันก็ยังกลับเข้ามาอีก เพื่อกิเลสตัวนั้นก็ยังกลับเข้ามาอีก เพื่อที่จะทดลองว่าเราเนี่ยมีสติเพียงพอไหมเราก็ทบทวนอีกทำอีกอ่ะข้ามไปละก็ยังเป็นอีกไม่เป็นไรลองอีกอะไรอย่างเงี้ยคือกล้าค่ะกล้าที่จะเป็นกล้าที่จะป่วยแล้วกล้าที่จะลองมือลงมือทำแล้วก็ยอมรับว่าสิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเราดูแลสุขภาพดีแล้วแล้วทำไมฉันถึงป่วย กล้าที่จะยอมรับให้ได้ว่าสังขารเป็นสิ่งไม่ไม่ยังไม่ยั่งยืนนะคะ ก็คือยังไงทุกคนก็ต้องป่วยค่ะ อาจจะป่วยมากป่วยน้อย อาจจะหายเร็วหายช้า แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการเพิ่มศีลค่ะ เมื่อคุณทำทุกอย่างยาเก้าเม็ดแล้วเพิ่มศีลค่ะ เพิ่มศีลศีลจะช่วยรักษาของเราได้ทุกโรคแล้วก็มาเจอหมู่มิตรดีแบบนี้ค่ะก็ขออนุญาตสรุปแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังเหลือพิธีกรอีกท่านหนึ่งก็คืออาชาติพุทธนะคะ เดี๋ยวขอเชิญอาชาติพุทธสรุปค่ะ
ครับช่วงท้ายนี้ ผมก็ขอสรุปว่าการแพทย์วิถีธรรมนะครับเราต้องค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปนะครับเพราะว่า บางทีเราต้องใช้เวลานะครับอีกอย่างกับตัวผมเองเนี่ยใช่ว่าจะเข้ามาแค่สองสามอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนหรือหนึ่งปีเราเราก็จะมีความรู้มากมันมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นครับบางทีเราต้องเรียนรู้ถึงห้าสี่ปีห้าปีนะครับเพราะว่ามันมีหลายเหลี่ยมหลายมุมนะครับที่เราต้องมาศึกษาเรียนรู้กันเพราะว่ามันมีเรื่องของรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องของการปรับสมดุลทั้งอาหารเก้าเม็ดอะไรต่างๆ สิ่งที่สำคัญคือเพิ่มศีลครับนี่แหละครับ ส่วนใหญ่การแพทย์วิถีธรรมเนี่ยถ้าเราปฏิบัติตามยาเก้าเม็ดแล้วอะเราก็ใช่ว่าจะหายกันทุกคนนะครับเพราะว่าลางเนื้อชอบลางยาเพราะว่าคนที่ส่วนใหญ่ที่มาปฏิบัติได้ดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการลดลงหรือหายนะครับแต่บางท่านก็ไม่หายนะครับเพราะบางบางท่านรู้ดีแต่ทำไม่ได้อย่างเงี้ยครับมันก็มันก็ยังต้องศึกษากันต่อไปละครับ ยังไงก็ขอให้ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับที่จะเรียนรู้กันต่อไปนะครับครับผมท้ายนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเราก็ได้เวลา ล่วงเลยมาจนหมดเวลาแล้วนะครับขอให้พบกันในวันต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ ครับ น้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวครับ แล้วก็กราบคารวะผู้มีอายุยาวนะครับ กราบคารวะหมู่กลุ่มนะครับ เด็กคารวะผู้ใหญ่ครับ เจริญศีลครับ ขอบคุณมากครับเจริญธรรมสำนึกดีนะครับ